สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ายักษ์ใหญ่เรา มาดูกัน โอ้ ฝั่งนี้ก็บิ๊กฟุตเรามาแล้ว <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะไปทำทาง ไป เคลียร์ทางทา เคลียร์ทางทาวอ่ะ นี่ครับ ไปแล้วครับ บิ๊กฟุตเรา คนเดียวขับสามคันเลย มาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ายักษ์ใหญ่ครับ แมคโครสองร้อยเรา นะ เห็นบอกว่า ตักดินอยู่ดีๆ พอสวิงไปปุ๊บหยุดสวิงเลยครับ เกิดเกิดอะไรขึ้น ใครรู้มั่งบอกด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปยังอ่ะ
ฮะ
ไปยัง
เอารถไถ
เปียวรถไถ
เอารถไถมาดันงานคุณพ่อถ่า
โอ้
ใส่ไปสายเอารถไปใส่เอาของ
ไผไปเอา จอนบ่
เอาจอดแล้วไปเอา ไปใส่เอาอีก
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเอารถไถครับ เอารถไถ มาดันช่วยกัน เก็บงานช่วยกันก่อน เดี๋ยวไปดูว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้อง ฮะ ลูกปืนแตก เอา ลูกปืนตัวใดลูกปืนแป้นบ่ เรียบร้อยครับ ลูกปืนแตก
จอนเพียวๆเลยก็
โอ้หนักเด้อ โอ้ เดี๋ยวไปดูกันครับ ลูกปืน
ได้เอาให้ถือ ให้แก้ตัว
นี่เหรอ
ให้แก้ตัวจากว่าน
โอ้ นี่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 
นี่เด็กกระจกแตกเยอะบอกกระจกแตกครับให้ยัง
ชุดปอกลูกปืนแตกเลยครับ นี่ โอ้มามันกินแล้วคุณ
อืมให้เขาใส่มาให้เลย
ตีอัด นี่ ตัวนี้ก็เป็น
อ่าเนี่ยคุ้มไปเนี่ย ปลาหัวหนาไปเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับว่ามันแตกแบบไหน แตกยังไง
ไงเว้ย
นะครับเนื่องจากว่าทำงานตลอดไม่ได้พักผ่อนเนาะ
เออนี่นี่นี่เสือตัวนี้ไม่ต้องนี่เอาเสือ เออไป
เดี๋ยวมันไปบุญ
โอ้นู่น
ไปรูด
มาอีกแล้วครับนู่น
จัดการให้มันเรียบร้อยตัวอันนั้นนั่น
เสียพลครับ
เอาบ่ต้องมาเนียมนะ
มาแล้ว มาจอดนอนด้วยกันพวกเรา
ไปนอนไปนอน
อืม
โอ้ยไว้บ่นอนนี่เครียดแล้ว
อืม
แอบมานอนเครียดนะคนนี้
โอ้เก็บออกให้หมดเด้อนั่น เข้าไปอยู่ทางใน เศษเหล็ก เอาออกจังไดล่ะเสียมันจังสิหมดบัด
เฮ้ยเอาออกเบิดปั๊มเลยเดี๋ยวล้างเบิดเนี่ย
เอาน็อต เขาไปไหนดิพี่
ชืด
มันสั่นโพด
ว่า ว่ามันตกเข้าไปข้างในแล้วบ่
ไอเอาให้มันเอาไปเอาตัวตัวยาวมาเนี่ย
เอ้ยจอนจอน
อันนี้
ซื้อน็อตมานำบ่
เอาตัวยาวมานำเอาตัวยาว
เอาสองนิ้วเอาเบอร์สิบสองสองนิ้วสองตัว
มันขูลงล่างเขียดขี้พงเหล็ก
เดี๋ยวนี้ละ
เอ๊ะมันจะได้ล้างยุกขึ้นมาล้างเบิดน่ะ
อืม ยกยกพุ่นเลยเห็นบ่ไขหกเหลี่ยมพุ่น
บ่แล้วยุกขึ้นมาสิเป็นผักไผผักมันเลย
โอ้นี่ยกยกตัวนี้เลยเห็นบ่
ไม่ได้ยกง่ายเลยพี่ <laughs> มันเนียนเลย
อืม อืม ลูกปืนมันแตกครับ
ได้เดี๋ยวแล้ว
เรียบร้อยเลย มีหน้ามันหยุดสวิงตัวนี้บ่เปลี่ยนบ่
ฮะ
ตัวนี้ ห้อยมันกินพุ่นน่ะ ฮะ
ฮะ
ห้อยมันกินไหมพี่แม่
บ่เปลี่ยนดอก
โอ้กระดาษทรายก็บ่ซื้อกระดาษทรายมานำนี้
เอามาทำไรกระดาษทราย
มาแต่งนี่เด้อ
โอ้ยรุ่นนี้เขาไม่ใช้กระดาษทราย
ใช่ยังเคี่ยวกัดเอา
เออ
เออ ช่างอริยะครับ
ลิ้นเลียช่างอายะ
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นอายะ ลืมไปลืมมาอายะ
ลืมไปลืมมากลายเป็นช่างไอ้ยะ
พอดีช่างอริยะไม่ว่างครับก็เลยเรียกช่างอายะมา อาห้อย ช่างอาห้อย <laughs> โอ้ยนี่เห็นบ่นี่
ตะวันพุ่น เนาะ
ตัวเก่ามันเป็นห้อยเก่า
อืม ห้อยต่อตะวัน
ตีลงบ่ได้บ่
ไป
<laughs> เปลี่ยนเสียเดี๋ยว
ไปกัน
<laughs> อันนี้ต้องไปเอาอริยะอย่างเดียวเนี่ยมาดิอันนี้อริยะที่ไหนมาดิ เดชอุดมภาษาบ้านพี่ขายเลย
ตั้งที่มีบ่มีบุญ
นี่ครับ ช่าง เรียกมาครับ ถ้าเรียกก็ต้องมาให้ไวครับช่าง จากแม่นยังอันนั้นก็ดีนั่นน่ะ
ไม่มาหลายวะ
ฮะ แม่นยังอ่ะ ม่วนบ่นั่น เออฮะ
หาบังจอดห่ม
โอ้
ไม่มาหลายวะเออเอาเออเอา
อ่า
เออเอาเอาเออเออ
โอ้หัวซุปเขาก็ไพ่บุญคันว่าอยากจอดห่มนั่น
คือมาเดินนาเขาไปพูดผล
อ่าเล่น เล่นทรายครับ ยังบุญนั่นโอ้ย
ไปเกโทรบอกจอนเอาซื้อกาแฟมาให้กินได้ไหม
สุดแล้วว่ะ
เนี่ย
โทรบอกมันนะ
โทรศัพท์ชูรถหมดแล้ว
อยู่รถใส่
รถข่อยหมดแล้ว
โอ้ยมันไกลสมอ
ห่วยมันก็ย่างเมื่อยอยู่เด้
เดี๋ยวกูถึงมึงเมื่อยกูเก่าเอาบ่ เอาวะมึงอยากเมื่อยซ้ำนี่หรือมึงอยากเมื่อยหลายกูเก่า
ฮะ
อืม
โอ้ยหมู่บ้านกับเมื่อยบ่แห้งเลย
บอกจอน
โตจอน เบอร์ดีแดง
กาแฟดีกินทันทีขี้ทันควัน นี่ครับ วันนี้เราก็
ไปหาถุงมาเบิ่งมีถุงบ่นี่มาปกนี่ไว้นี่
วันนี้เราก็อยู่กับช่างอายะนี่เด้ถุงไหมนี่ถุง
มัดสายไป
โอ้ยมัดสายอยู่
เจ้
ก็บอกมาโลด
วันนี้อยู่กับช่างอายะครับ เอานี่เอานี่เอานี่พานี่ คุ้มไปก่อน
ติดจระบีติดจระบี
บ่บ่มันบ่เป็นหยังดอกฟังได้ได้ยกขึ้นมาอยู่แล้วเอาคุ้มไปก่อนนี่
โอ้ย
เอา
ขากระบวมได้ยังนี่
โอ้ยตัดทิ่มตัว
เออเอากาแฟมาให้อันนึงนั่นครับ กาแฟกาแฟของ
บอกไปบอกจอนบ่ อืม
ฮะ
เพื่อฝนมาครับ คุ้มไว้ครับพี่น้อง
เอออันนึงโทษแจงนั่งคนนี้นั่งเนี่ยครับ
หาฝนตกฝนลงครับ
กาแฟป๋องหนึ่ง
โนอันโทษแจงบอกแล้วอะไรครับ
เออไปหอดน่ะจังให้มันโทรหาข่อย
อ่ะ นี่ก็จอดอยู่กันเป็นหมู่กันครับ จอดเป็นหมู่แมคโครอยู่นี่แหละ นะพี่น้อง หลังจากที่เสียหนึ่งเพื่อนถอดออกมาเรียบร้อยครับนี่ ค่ะหูสาเหตุแล้วครับคือลูกปืนแตก ลูกปืนแตกเดี๋ยวจะแกะลูกปืนตอนนั้นออกมาเห็นปะ ว่า ฮะ
ฮัลโหลครับ
เสียมซัว
เรียนอยู่ครับ
ฮาลารถ
เรียนเด้อ
เดี๋ยวเด้อ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำงานเลยครับ เพิ่งใส่ดินไปคันแรกนะ ใส่ดินไปได้คันเดียวก็คือคันของเจ้าเป็ก ก็เลย สวิงกลับมาแค่นั้นแหละครับรู้เรื่องเลย ลูกปืนแตกเลยครับ ลูกปืน ชุดสวิงแตก ไม่ใช่เอวนะ ลูกปืนปั๊มสวิงแตกนะครับ ก็เลย ต้องจอด พักผ่อนกันแล้วครับวันนี้ นะ
ไม่ใช่ว่าเอวล็อก
รอให้ ไปเปลี่ยนชุดลูกปืนมาก่อนแล้วค่อยวิ่งงานกันต่อครับ
เดี๋ยวมันมันง่ายปานนั้นก็เฮ็ด
นี่
ก็ไข่ตัว
เดี๋ยวจะไปเอา
จะถ่ายคลิปจนเมื่อยหมดแล้ว
เสียมแซะ ดินให้กับเสียพลก่อน สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่อยมา ติดตามต่อคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ